สวัสดีค่ะ วันนี้เอพามาชมแปลงเพาะทุเรียนของเอนะคะ ก็ยังเช่นเคยนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่เอเอาออกวางกลางแดด 100% แล้วนะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการจัดส่งให้กับลูกค้าทุกท่าน เพื่อเอาไปปลูกกลางแดดเนี่ยเขาจะได้มีความทนร้อนทนแดดนะคะ อันนี้ก็สร้างความแข็งแรงให้กับต้นกล้านะคะ บางชุดนะคะของเอจะ ใบจะเหลือง กว่าบางชุดนั่นหมายถึงว่าเอใส่ปุ๋ยไม่ทันค่ะ พอเขาอยู่กลางแดดอะค่ะ จะทำให้เขาใบเหลืองเร็วนะคะ อย่างเช่นร่องนี้ จะเห็นได้ว่า <coughs> ชุดนี้จะเขียว เขียวไปแล้วก็ไปปลายร่องฟากนู้นนะคะ สองร่องจะเหลืองกว่า ชุดนี้เป็นหมอนทองนะคะ ทั้งหมด <coughs> อันนี้คือเราขนย้ายมาไว้กลางแดดนะคะ <coughs> ต้นแข็งแรงแน่นอนค่ะลำต้นจะแข็ง แล้วก็ใบเขาก็สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ 100% นะคะทำให้ต้นกล้าได้รับธาตุอาหารที่ <coughs> เพียงพอ อันนี้เป็นก้านยาวนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ นี่ก้านยาว ไซส์50 เซน 60 เซน 70 เซนก็จะเป็นราคาเดียวอยู่นะคะ ก้านยาว ส่วน 70 เซนขึ้นไปก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ นี่ก้านยาว ส่วนหมอนทองแต่ละชุดอะค่ะ มันก็จะมีทั้งกิ่งข้างแล้วก็กระโดงปนๆกันอยู่นะคะ ในร่อง ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปตามที่เอลิสรายการไว้นะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นหมอนทองกระโดงค่ะ ร่องนี้จะเป็นกระโดงทั้งหมดเลยที่แยกมาไว้สำหรับลูกค้าที่จะมาคัดหน้าแปลงอะไรเงี้ยก็จะง่ายนะคะ ส่วนทางนี้จะเป็นต้นกล้าหมากค่ะ หมากก็จะมีหลายราคานะคะ 10 บาท 15 บาท 20 บาท เป็นหมากสูงนะคะ เป็นหมากสูง หมากสูงชุมพร กินได้ เคี้ยวได้ ขายได้ ทำหมากแห้งขาย นะคะ เดี๋ยวพามาดูตรงฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นก้านยาวเหมือนกันค่ะ ก้านยาวอีกประมาณ200 ต้น อันนี้แยกออกมาไว้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหมอนทอง ชุดนี้ใบจะเหลืองแล้ว อันนี้ต้องใส่ปุ๋ยอย่างเร่งด่วนแล้วค่ะ ชุดนี้ ใบเหลืองกว่าปกติ เพราะเรารดน้ำทุกวันค่ะ ช่วงนี้แดดแรง แดดแรงแล้วก็อาศัยรดน้ำเช้าเย็นนะคะ โดยการเปิดสปริงเกอร์ของเอก็จะเปิดนานหน่อยเพราะว่าแดดมันจัดนะคะ พอเรารดน้ำบ่อยรดน้ำเยอะ เจอแดดเยอะเราก็ต้องหมั่นใส่ปุ๋ย อันนี้ฉีดปุ๋ยไปแล้วเมื่อวานนะคะ ฉีดอาหารให้แล้วเมื่อวาน แล้วก็ หลังจากนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยทางดิน การใส่ปุ๋ยทางดินนะคะ มันจะทำให้ต้นกล้าได้รับธาตุอาหารที่ยาวนานนะคะ เขาสามารถที่จะอยู่ได้นาน ส่วนถ้าให้ทางใบเนี่ย เขาจะสังเคราะห์แสงแล้วก็จะกินแล้วก็จะหมดเร็วค่ะ ดังนั้นถ้าจำเป็นก็คือเราเน้นใส่ทางดินมากกว่า แล้วก็ฉีดทางใบบ้างบางครั้งนะคะ ตรงนี้เราก็ ทีมงานเราก็กำลัง ปรับแต่งพื้นที่ใหม่นะคะสำหรับที่จะย้ายชุดที่อยู่ในสแลนออกมาวางเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้นกล้าเราก็ขายค่อนข้างออกเร็วนะคะ ดังนั้น เราก็ต้องเตรียมพื้นที่ที่มันเป็นแดด 100% แบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะวางต้นกล้าที่เราอนุบาลอยู่ในผ้าสแลนนะคะ ออกมาวาง เพื่อให้เขาได้เจอแดดอย่างน้อย1 เดือนนะคะ ก่อนจัดส่งให้กับลูกค้า ชุดนี้จริงๆพอถ่ายออกมาในกล้องอะค่ะ มันจะดูเหลืองกว่า จริงๆมันก็จะไม่ได้เหลืองขนาดนั้นนะคะ ยิ่งพอเจอแดดวันนี้แดดจ้ามากค่ะ ก็จะทำให้ดูเหลือง จะเห็นว่าต้นกล้าเนี่ย พอเขามาเจอแดดจากกิ่งข้างนะคะ เดิมกิ่งข้างเขาก็จะแบบปลายยอดเขาจะล้มแบบล้มเยอะมากๆค่ะ พอมาเจอแดด ชุดนี้เจอแดด เห็นไหมคะ1 เดือนละ ต้นเขาก็จะเริ่มชี้ตรงนะคะ พอชี้ตรงได้เร็ว เขาก็จะพัฒนาเป็นทรงพุ่มได้เร็วค่ะ เป็นกระโดงได้เร็วขึ้น จากที่ว่าถ้าเขาอยู่ในร่มนานๆนะคะ ปลายยอดเขาก็จะเลื้อย เดี๋ยวจะพาไปดู มุมอื่นด้วยนะคะ หลายท่านก็อยากจะเห็นว่าเอ้ยเอมีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายเป็นแบบคลิปหนึ่งอย่างหนึ่งอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ถ่ายรวมทั้งหมด ชุดนี้เป็น มังคุด เป็นมังคุดต้นใหญ่ ต้นใหญ่ที่แตก ปางแตกฉัดแล้วนะคะ 2-3 ชั้น ซึ่งจะเป็นมังคุดที่ไม่สามารถที่จะจัดส่งลงกล่องได้นะคะ ขายได้เฉพาะลูกค้าหน้าแปลงเท่านั้น ส่วนที่ลงกล่องได้ก็จะเป็นต้นเล็ก ทางนี้ค่ะ จริง <laughs> ปลำเอจะมีแค่ด้านหน้า ซึ่งวางต้นกล้าได้ วางแดดได้แค่ประมาณ 10,000 กว่าต้น ซึ่งตอนนี้มันไม่เพียงพอ เอก็ต้องขยายออกมา ข้างๆบ้าน ตรงไหนมีพื้นที่ว่าง แล้วก็จะเอาออกมาเรียงทั้งหมด แล้วก็จะมีหลังบ้านค่ะ ที่เอเคยมุงผ้าสแลน ตอนนี้เอเอาผ้าสแลนออกแล้ว อันนี้เป็นหน้าบ้าน ชุดนี้เป็นชุดที่เอคัดออกมาเตรียมส่งวันจันทร์นี้นะคะ เป็นหมอนทองกระโดง แล้วก็เป็นก้านยาว ก้านยาวหมอนทอง อันนี้หมอนทองกระโดงค่ะ แล้วก็จะมีชุดหน้าบ้านที่เป็นมูซังคิง ชุดนี้เป็นมูซังคิงค่ะ มูซังคิง แล้วก็มีพวงมณี แล้วก็มีหลงลับแลหลินลับแล อันนี้แดด 100% เลยนะคะ อันนี้พื้นที่หน้าบ้าน เป็นแดด 100% เลย อันนี้เขาเจอแดดมาก่อนแล้วนะคะ ก่อนที่จะย้ายมาตรงนี้ พอย้ายมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ เอก็จะ เคลื่อนย้ายมาทำการแพ็คหน้าบ้าน ที่ทุกท่านเคยเห็นที่เอถ่ายอยู่เป็นประจำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการแพ็ค พื้นที่ในการแพ็คลงกล่องจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด สถานที่แพ็ค แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นชะนีไข่ข้างบ้านฟากนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดู หลงลับแลหลินลับแลก็จะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวพาเดินไปดูนะคะ ตรงนี้ชะนีไข่ นะคะชะนีไข่สวยๆเลยนะคะ กระโดงเหลือไม่มากแล้วนะคะชะนีไข่ก็จะเหลือไซส์ 80 บาทนะคะ ซึ่งสูงประมาณจริงๆ 50 เซนขึ้นไปค่ะ แต่ว่าชุดนี้สูงประมาณ 70-80 เซนไปแล้วนะคะ ก็ยังขายราคา 80 บาท เช่นเดียวกันนะคะ ชะนีไข่สวยมาก เนี่ยค่ะชะนีไข่ทั้งหมด ตรงนี้เป็นหมอนทองกิ่งข้างนะคะ สูง 70-80 เซนขึ้นไป 90 เซน เหมือนต้นเนี้ย 90 เซนก็ยังจะส่งลงกล่องได้อยู่นะคะ ก็ราคา 70 บาทค่ะ สวยมากต้นอวบใหญ่มากนะคะ เนี่ยทั้งหมดเลย ท่านใดมาคัดหน้าแปลงก็จะได้แบบสวยๆไปเลยนะคะ เหมือน ต้นอวบมากจริงๆค่ะ ต้นใหญ่ โคนใหญ่สวยลำต้นอวบนะคะ ใบใหญ่ เป็นไซส์70 บาทนะคะ เนี่ยชุดนี้ ก่อนที่เขาจะมาเจอแดดอะค่ะปลายยอดเขาจะล้มแบบนี้เลย เขาจะล้มแบบนี้เลยค่ะก็จะล้มทับกันไปพอเราเอามาวางแดดเห็นไหมเขาจะชันขึ้นเองโดยอัตโนมัติเลยพอเขาได้แดดเต็มที่ ธรรมชาติของพืชอะนะคะ พอเขาแสงอยู่ทางไหนปลายยอดก็จะไปทางนั้น เขาจะหาแสงทีนี้พอเขาได้รับแสง 100% อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะโตเต็มที่เลยกิ่งทางไหนที่เขาสามารถที่จะแตกออกได้ เขาก็จะแตกออกเต็มที่เลยนะคะ อันเนี้ยปนกัน ตรงนี้เป็น <laughs> พื้นที่ที่เอเพาะกล้าสละอินโดกุลาปาเซนะคะ จะอยู่ในที่ร่มหน่อย มีแสงลำไร ตอนนี้หมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นหลินลับแลค่ะที่คัดออกมา เตรียมส่งนะคะ ก็จะอยู่รอบๆบริเวณบ้านแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชะนีไข่อีกส่วนหนึ่งค่ะ ที่เราวางไว้ ตรงนี้เป็นหลงลับแลค่ะ หลงลับแลทั้งร่องเลยนะคะ ก็จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่เอก็จะคัดต้นใหญ่ๆออกมาจัดส่งก่อนนะคะ หลงลับแลแล้วก็มีหมากนิดหน่อยตรงนั้น ส่วนตรงนี้เป็นสาลิกาค่ะ สาลิกาก็จะมีหลายขนาดนะคะ มีทั้งใหญ่ทั้งเล็ก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่150 บาทนะคะ150 บาท200 บาท มาดูต้น200เป็นทรงกระโดงค่ะ กระโดงสวยมาก เนี่ยค่ะ สมบูรณ์ลำต้น ใหญ่อวบนะคะ เนี่ย ทรงสวยมากยิ่งพอเขาเจอแดด 100% แบบนี้นะคะ จะทำให้เขาแข็งแรงโตเร็วมาก ดูต้นนี้แบบอลังการมากนะคะ นี่ค่ะสาลิกา นี่ค่ะ สวยมากร่องนี้ทั้งร่องนะคะเป็นสาลิกาทั้งหมด ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมอนทองค่ะ ที่เหลือนี่ก็จะเป็นหมอนทองอันนี้คือแดด 100% แล้วเช่นกันอันนี้คือเอาผ้าสแลนออกแล้วนะคะ เมื่อก่อนก็จะกางผ้าสแลนอยู่ตรงนี้ อันนี้ได้แดด 100% พร้อมส่งแล้วก็จะมีสาลิกาต้นใหญ่อยู่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งลงกล่องไม่ได้ขายได้เฉพาะลูกค้าหน้าแปลงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยากจะได้แบบต้นใหญ่ๆลงกล่องเนี้ยก็จะไม่สามารถที่จะสั่งจำนวนเต็มกล่องได้นะคะจากที่แบบกล่องนึงได้20ต้นก็อาจจะได้แค่ประมาณ9ต้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะซ้อนกับหัวกันได้ ก็ต้องใส่ได้แค่ด้านเดียวแล้วก็งอไปยอดนิดหน่อยแบบนั้นส่งได้นะคะ จากกล่องเล็กใส่ได้12ต้นก็จะใส่ได้8ต้นอย่างเงี้ยค่ะ ดินลับแล ชุดนี้จะมีกระโดงปนอยู่ด้วย ก็จะมีต้นใหญ่เนี่ยเหมือนต้นใหญ่แบบนี้เนาะดินลับแล ใหญ่มาก เนี่ยเอสูง160แล้วเขาสูงเกือบเท่าเอก็ต้นนี้สูงประมาณ130เซนติเมตร อันนี้ลงกล่องได้ค่ะแต่ว่าลงได้แบบไม่เยอะเพราะเขาต้องงอปลายยอดเพื่อให้เหลือแค่ความสูง1เมตรเพราะว่ากล่องเอค่ะความยาวจะ1เมตร งอปลายยอดลงได้อย่างนี้ ก็จะลงได้ไม่เต็มกล่อง จาก20ต้นก็จะได้ไม่ถึง อันนี้เป็นข้างบ้านอีกมุมหนึ่งอันนี้เป็นไม้ไผ่ที่เราเตรียมไว้สำหรับดามกล่องนะคะ นี่คือไม้ไผ่ทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ สำหรับต่อรอบนะคะ ตรงนี้เป็น โต๊ะยิงบล็อกสำหรับ ทำบล็อกไม้ไผ่ ทำบล็อกไม้ไผ่เพื่อที่จะดามในกล่องนะคะ หมูสังเกตอ๋อลืมพาไปดูหนามดำ เดี๋ยวพาไปดูหนามดำมุมนี้ค่ะ มันจะถัดหนามดำนี้จะถัดจาก หมอนทองชุดนี้นะคะ ก็จะ <laughs> วนเวียนวนเวียนหน่อยนะคะเพราะว่า ต้นทุเรียนเยอะมากแล้วก็อยู่รอบๆบ้าน ตรงนี้ละค่ะตรงนี้เป็นหมอนทองหมอนทองมาปุ๊บ ร่องนี้เป็นหนามดำค่ะ นี่ค่ะ หนามดำ มีต้นใหญ่ๆ ใหญ่เล็กปนกันไปนะคะแต่เราก็จะคัดต้นใหญ่ๆส่งให้ก่อน เนี่ยค่ะหนามดำหนามดำทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้ อุ้ยตาย ชุดนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมอนทองกระโดงค่ะ ต้นละ100 บาท พาแวะชมมังคุดนะคะ มังคุดต้นใหญ่ มังคุดบ้านในวง ผิวเขาจะมันโดยที่เราไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ด้วยสภาพอากาศ แล้วหมอกเยอะอะไรเงี้ยค่ะ จะทำให้มังคุดบ้านเราเนี่ยมีผิวมัน ราคาสูงนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกประมาณนี้อยู่ ราคาสูงกว่าพื้นที่อำเภออื่นในจังหวัดระนองและจังหวัดชุมพรค่ะ ตรงนี้วนกลับมาชะนีไข่ ชะนีไข่สวยมากค่ะ ชะนีไข่ทั้งหมด โอเค ก็จะมีด้านบนเมื่อกี้เอลืมพาแวะดูต้นเงาะแล้วก็ ต้นส้มโอทับทิมสยามแล้วก็ต้นมะกรูดนะคะ มีอยู่นิดนึง อยู่ด้านบนนู่น เดี๋ยวโอกาสหน้าจะถ่ายให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ